สำหรับท่านที่ใช้ iPhone รุ่นใหม่นะครับต้องชมคลิปนี้เพราะเราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าข้อความที่ขึ้นมาเป็น pop-up ที่หน้าจอเนี่ยคืออะไรครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับคลิปนี้ก็คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 15 นะครับ มีลูกเพจถามเข้ามาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะนำมาคุยกันในเรื่องของหน้าจอขึ้น pop-up ขึ้นมาบอกว่า iPhone เครื่องนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นจอแท้จากทาง Apple หรือไม่นะครับใน iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับตระกูล 11 Series แล้วก็ 12 Series นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนจอหรือเปลี่ยนแบตนะครับตอนนี้นะครับทาง Apple ได้ทำการแก้ไขเพื่อให้มีการตรวจสอบนะครับว่าอุปกรณ์ที่ไม่ได้เปลี่ยนจากศูนย์นะครับก็จะมี pop-up ขึ้นมาแสดงให้เห็นเลยถ้ากรณีที่เราไปเปลี่ยนจอร้านนอกนะครับก็จะมีหน้าจอแสดงขึ้นมาเลยว่าอุปกรณ์เครื่องนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นจอแท้ของ Apple หรือไม่นะครับถ้าเราเปลี่ยนแบตก็เหมือนกันนะครับก็จะมีขึ้นเป็น pop-up หน้าจอขึ้นมาว่าอุปกรณ์เครื่องนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นแบตเตอรี่แท้ของ Apple หรือไม่นะครับซึ่งนอกจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่จะมี pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับเราจะไม่สามารถเช็คสุขภาพแบตได้ด้วยนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าสุขภาพแบตเราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบหรือตรวจเช็คนะคลิปนี้ก็จะมาบอกว่า iPhone 11 Series นะครับแล้วก็ iPhone 12 Series นะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอตอนนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับรวมทั้ง iPhone XS กับ XS Max นะครับเราจะไม่สามารถเช็คสุขภาพแบตได้นะครับการเช็คสุขภาพแบตก็สำคัญนะครับทุกคนต้องเข้าไปเช็คอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสามารถบอกได้ว่าแบตนี้มีสุขภาพดีแค่ไหนถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังสมมุติว่าเช็คไม่ได้เนี่ยเครียดนะแต่ละคนครับเพราะว่าก็จะเป็น topic ที่ทักเข้ามาคุยกันบ่อยๆว่าใช้แค่ปีนึงลดมาเท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยครับเราจะเป็นที่ต้องดูนะครับในกรณีที่บางท่านอาจจะคิดว่าอย่างนี้เราก็ไปเปลี่ยนร้านนอกโดยที่แกะจอแท้มาจากเครื่องอื่นได้ไหมตอบว่าก็จะขึ้น pop-up เตือนเช่นกันนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนที่ศูนย์เขาจะมีโปรแกรมนะครับในการแก้ไขเพื่อไม่ให้ขึ้น pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าทางร้านนอกประกันเนี่ยยังไม่มีนะครับผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับทางจีนเขาก็จะมีอุปกรณ์ครับในการ read ค่าหรือเขียนค่าเพื่อไม่ให้ pop-up ตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนที่แก้ไขได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่ตัดสินใจเปลี่ยนจอหรือเปลี่ยนแบตนะครับตอนนี้รุ่นใหม่ๆเหมือนที่ผมแจ้งไว้ก็คือเข้าศูนย์ดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ